นิทานเรื่องนกน้อยกับเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง ในป่าใหญ่ที่มีนกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าจิ๊บ ที่มีความฝันอยากสร้างรังที่แข็งแรงที่สุด ในต้นไม้สูงที่สุดในป่า ทุกวันจิ๊บจะบินหาเศษไม้ใบหญ้าและวัสดุต่างๆเพื่อนำมาสร้างรัง แต่มันมักถูกนกตัวใหญ่หัวเราะเยาะ จิ๊บ เธอตัวเล็กแค่นี้จะสร้างรังบนไม้สูงได้อย่างไร แค่ลมแรงเดี๋ยวก็บินไม่ไหวแล้ว นกเหยี่ยวพูดพร้อมหัวเราะ แต่จิ๊บไม่สนใจคำพูดนั้น มันยังคงขยันหาวัสดุและสร้างรังของมันต่อไป วันหนึ่งขณะที่จิ๊บบินหาเศษไม้ มันพบเมล็ดพันธุ์เล็กๆเมล็ดหนึ่งตกอยู่บนพื้น จิ๊บหยิบเมล็ดขึ้นมาและคิดว่า ฉันจะปลูกต้นไม้นี้ไว้ตรงนี้ แม้มันใช้เวลานาน แต่สักวันหนึ่งมันจะเติบโตและกลายเป็นที่พักพิงของฉันเอง จิ๊บเริ่มขุดหลุมเล็กๆด้วยจะงอยปากของมันและฝังเมล็ดพันธุ์ไว้ มันคอยรดน้ำและดูแลเมล็ดพันธุ์ทุกวัน แม้ว่าจะเหนื่อยล้าจากการหาเศษไม้ก็ตาม เวลาผ่านไป ต้นไม้เล็กๆเติบโตขึ้น จิ๊บยังคงดูแลมันอย่างตั้งใจ จนกระทั่งหลายปีผ่านไป ต้นไม้นั้นกลายเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่ที่สุดในป่า นกเหยี่ยวบินผ่านมาเห็นรังของจิ๊บบนยอดไม้ใหญ่ มันพูดด้วยความทึ่ง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านกตัวเล็กๆอย่างเธอจะทำได้ เธอสร้างต้นไม้ทั้งต้น เพียงเพราะความพยายามของเธอ จิ๊บยิ้มและตอบว่า บางครั้งความฝันที่ยิ่งใหญ่ต้องการความอดทนและการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ถ้าเรามุ่งมั่นไม่ว่าฝันจะสูงแค่ไหน เราก็ไปถึงได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเดินทางสู่ความสำเร็จ เริ่มต้นจากความตั้งใจและความอดทน แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆก็ตาม